เคยมีทุกไหมเคยมีสุข,ขไหมสุขทุกอะไรมีราคามากกว่าการรู้ไหมเคยพิจารณาไหมถ้าสุขมันจริงถ้าสุขมันเป็นของแน่นอนมันคงไม่แปรปวนไปเป็นอย่างอื่นถ้าความทุกมันแน่นอนมันก็ไม่แปรปวนเป็นอย่างอื่น สองอย่างนี้แหละที่พระพุทธเจา้าที่ผู้รู้ทั้งหลายรู้จักธรรมะสิ่งที่เราตั้งใจปฏิบัติอยู่ปัจจุบันนี้ก็เพื่อระงับความสุขความทุกข์เรียกว่าความสงบความสุขนั้นยังไม่ใช่ธรรมะอันแท้จริงความทุกข์ก็ยังไม่ใช่ธรรมะอันแท้จริงความสงบนั้นสงบจากสุขสงบจากทุกข์นั่นเอง โยมทั้งหลายถ้ารู้จักน้ำตาจะไม่ได้ไหลอีกต่อไปแล้ว